สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับการ review Gaming Gear นะครับซึ่งในวันนี้เองนะครับเราก็มีทางด้านของตัว Glorious Mouse Model O ลบมานะครับซึ่งเป็นตัวเดียวกับตัว Model O นะแต่แตกต่างเพียงแค่ตัวน้ำหนักและก็ไซส์ของเขานะครับซึ่งอันนี้เองก็จะเหมาะสำหรับคนที่มือเล็กถึงปานกลางนะครับซึ่งระบุไว้ด้านหลังของตัวกล่องเลยนะครับและตัวนี้เองก็มีน้ำหนักอยู่เพียงแค่ หกสิบห้า กรัมเท่านั้นนะครับซึ่งตัวที่ผมได้มาเป็นตัว Matte Black นะครับบอกเลยว่าเบาหวิวแน่นอนและไหนๆแล้วก็ไหนๆละเราเปิดขึ้นมาดูกันสักหน่อยนะครับซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ใช้จริงๆนะครับเนี่ยยังมีติดอยู่เลยนะครับและในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดลองใช้กันนะครับก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของอุปกรณ์ด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ ในกล่องเองนะครับก็จะมีทางด้านของตัว mouse แน่นอนตัวสายนะครับตัวสติกเกอร์คู่มือตัวรับสัญญาณนะครับทั้งหมดแล้วหลักๆก็มีอยู่ประมาณ ห้า อย่างนะครับตัว mouse สายรับสัญญาณสติกเกอร์แล้วก็ตัว manual นะครับและไหนๆเราก็พูดถึงตัว mouse แล้วครับเรามาดูข้อมูลหลักๆของตัว mouse นี้กันดีกว่านะครับซึ่งตัวข้อมูลต่างๆนานาครับเพื่อนๆสามารถมาดูที่หลังกล่องได้เลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เพื่อนจะเห็นเลยก็จะเป็นทางด้านของตัวเซนเซอร์ของตัว mouse ตัวนี้นะครับที่ใช้ก็จะเป็นทางด้านของ บี เอ เอ็ม เอฟ sensor นะครับซึ่งเป็นเซนเซอร์ระดับต้นๆของตัว mouse เลยนะครับบอกเลยว่าดีมากๆแน่นอนนะครับและสำหรับ ดี พี ไอ ที่เราสามารถปรับได้นะครับสูงสุดก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดี พี ไอ นะครับบอกเลยว่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแน่นอนปรับได้ตามใจชอบนะครับและสำหรับน้ำหนักที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หกสิบห้า กรัมนะครับและมีความเหนียวที่ หนึ่งจุดห้า กรัมนะครับแล้วแต่ล็อตที่เราได้เนาะและสำหรับตัวรับสัญญาณนะครับก็จะเป็นตัว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Lag Free Wireless นะครับที่จะมาพร้อมกับตัวอะแดปเตอร์นะครับหรือตัวขยายสัญญาณนั่นเอง นี่นะครับ อันนี้คือตัวรับสัญญาณนะ อันนี้คือตัวขยายสัญญาณนะครับ เวลาเราอยากจะใช้ mouse แบบระยะไกลนิดหน่อยนะครับ เราก็สามารถต่อด้วยอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ผ่านทางด้านของตัวชาร์จได้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เล่นแบบระยะไกลมากขนาดนั้นก็จริงนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อความคมชัดจริงๆ หรือแบบกลัวว่าจะมีสัญญาณรบกวนจริงๆนะครับ เราสามารถต่อไว้บนโต๊ะได้ตลอดเลยนะครับ ซึ่งอันนั้นเองส่วนตัวผมก็แนะนำด้วยนะครับ และสำหรับ polling rate หรือความเร็วในการตอบสนองนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ wireless หรือแบบสายนะครับและปุ่มทั้งหมดนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก ปุ่มด้วยกันนะครับ ซึ่ง หก ปุ่มที่ผมพูดถึงนั้นก็คือนี่เลยนะครับ คลิกซ้าย คลิกขวา ด้านข้างอีก สอง ปุ่ม scrolling mouse อีก หนึ่ง ปุ่มนะครับ แล้วก็ด้านบนอีก หนึ่ง ปุ่มนะครับ ก็รวมแล้วเป็น หก ปุ่มนั่นเอง ซึ่งบอกเลยนะครับว่าการดีไซน์นั้นค่อนข้างสวยนะครับ และเป็นการดีไซน์ที่ balance มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าเหมาะกับมือขวามากกว่าเนื่องด้วยที่ว่ามี สอง ปุ่มอยู่ด้านซ้ายนะครับ อืม สวยนะ สวยมากเลย ว้าว สวยจริงๆและอีกหนึ่งอย่างที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เกี่ยวกับการดีไซน์ก็จะเป็นทางด้านของตัว Honeycomb นะครับ ที่มาอยู่ทางด้านของด้ามจับและก็ตัวพื้น mouse นะครับ ซึ่งตัว Honeycomb นี้นะครับมีประโยชน์หลักๆอยู่ที่หนึ่งเลยนะครับ ระบายความร้อนให้เราเวลาเราจับ mouse นะครับทำให้เหงื่อไม่ค่อยออกมากเท่าไหร่นะครับ และสองก็คือมันลดน้ำหนักของตัว mouse ได้เยอะมากๆนะครับทำให้ตัว mouse นี้ก็เลยมีน้ำหนักที่เบามาก โอ้รู้สึกดีจริงๆ โอ้โห ชอบมากแล้วแบบเป็น mouse ไซส์ที่ผมชอบด้วยมา ไซส์ขนาดเล็ก แบบ claw แบบ finger โอ้โห ได้หมดเลยนะ ผมว่าโอเคมากเลยนะครับสำหรับตัว mouse ตัวนี้นะครับ โอเค เรามาดูข้อมูลต่อกันดีกว่านะครับ และถัดมาครับก็จะเป็นทางด้านของตัว Battery Life นะครับ หรือก็คือความถึกทนของตัวแบตเตอรี่ ซึ่งจะอยู่นานถึง เจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมง หรือกลมๆประมาณเกือบๆสามวันเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรฟินแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าใช้จนลืมไปเลยนะครับ และทางด้านของตัวไฟเองนะครับ ก็จะเป็น อาร์ จี บี Lighting ที่มีอยู่ทั้งหมด สาม โซนด้วยกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ปัง นี่เป็นไง ว้า อย่างสวย สวยมากเลยนะ ใช้ได้ ดูดีเลย ซึ่ง สาม โซนนี้นะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์อยู่ทั้งหมด แปด เอฟเฟกต์ด้วยกันครับ ให้เราได้เลือกใช้งานกันนะครับ และมีจำนวนสีถึง สิบหกจุดแปด ล้านสีให้เราได้เลือกสรรกันเลยนะ โอ้โห สวยจริงๆ และทางด้านของตัว Mouse Feet นะครับ ก็จะเป็นตัว G-Scape Premium พี ที เอฟ อี นะครับ ซึ่งตอนนี้เองผมก็จะแกะออกมาก่อนแล้วกัน อันนี้คือยังไม่ได้แกะนะ ไอ้ฟ้าๆนี่คือยังไม่ได้แกะนะครับ ผมแค่รออัดทีเดียวแกะทีเดียวเลย ฟินกับการแกะอะไรแบบนี้มากเลย ชอบมากเลย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะชอบอะไรแบบนี้เหมือนกันนะ <laughs> เอ้ยเรียบร้อย ว้า โอ้โห คนละ feel กันเลยกับตอนนี้ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ดีจัด และสำหรับขนาดของตัว mouse นะครับ ถ้าเราพูดถึงด้านซ้ายไปขวานะครับ ก็จะอยู่ที่ หกสิบสาม มิลลิเมตรนะครับสำหรับตัวตูดนะครับ และสำหรับหัวนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหันมาด้านข้างนะครับ ความสูงของ mouse นะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ด้านนี้นะ และความยาวของ mouse ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ หรือก็คือ สิบสอง เซนนั่นแหละ จากซ้ายไปขวานะครับและโดยรวมเองก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับตัว mouse ณตอนนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปทดลองใช้โปรแกรมมาให้ดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ และตอนนี้เองนะครับเราก็มาอยู่ในโปรแกรมตัว Glorious Core นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้เป็นทางด้านของตัวแบบเสียบสายก่อนนะครับ เพื่อมาตั้งค่านู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วขนาดแบบมีสายนะ และมีอะไรห้อยตุกติกตรงเนี้ย ผมก็ยังรู้สึกแบบเฮ้ยมัน มันดีมากเลย มันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแล้วสายคือเป็นสายที่นุ่มมาก นุ่มแบบไม่มีความรู้สึกถึงสายอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบสายที่ดีมากๆนะครับสำหรับตัวผมเองนะ แต่ถ้าเกิดเรามาดูทางด้านของตัวแอปเองนะครับ เราก็จะเห็นเลยนะครับตัว mouse ของเรานะครับ พร้อมกับโปรไฟล์ที่เราใช้อยู่และแบตเตอรี่ของตัว mouse นะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ขนาดเพิ่งซื้อมานะเนี่ย และโปรไฟล์ทั้งหมดที่เราสามารถตั้งค่าได้ก็มีทั้งหมด สาม โปรไฟล์ด้วยกันนะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับ โปรไฟล์ของเราเองก็สามารถ Import หรือ Export ไปสำหรับคอมอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราก็จะมีตัวข้อมูลบอกด้วยนะครับ เป็นตัวโมเดลอะไรและมีเฟิร์มแวร์เวอร์ชันอะไรอยู่นะครับ และส่วนการตั้งค่านะครับ แล้วก็คลิกขวาด้านบนได้เลยนะ Lighting สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าการเปลี่ยนสี ความรวดเร็วในการเปลี่ยนสีเราจะเอาสูงหรือต่ำนะครับ แบบเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วทันใจหรือเปล่านะครับ และสำหรับความสว่างของตัวไฟนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าจะเอาแบบสีแบบเข้มข้นแบบเจ้มจนเลยไหม หรือว่าจะเอาแบบไม่มีแสงเลยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ กดเซฟไปเลย เนี่ยเห็นไหมดับไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเอาแบบแบบเจ้มจนเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้โห ดูเลดดูเปลี่ยนสี เหมือนดิสโกเทคเลย <laughs> เรากลับมาที่ตั้งค่าแบบ slow life ดีกว่านะครับ เอาสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาสีแบบเจ้มจนเลยก็ได้ แล้วเราก็สามารถแยกได้ด้วยนะครับ แบบ wireless กับแบบสายนะครับ จะใช้ความสว่างอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ และสำหรับตัวโหมดเอฟเฟกของไฟนะครับ แล้วก็มีทั้งหมดให้เลือกถึง เก้า แบบด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Glorious Mode Seamless Breathing Single Breathing แบบ Single Color Tail Rave Wave อะไรก็ว่าไปคือมีให้เลือกตามใจฉันเลยนะครับ และสำหรับ Key Binding ที่เราสามารถเลือกได้ก็คือทุกปุ่มที่เรามีเลยนะครับ ทั้ง หก ปุ่มนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น left right click อะไรก็ว่าไปเราก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดผมอยากจะเปลี่ยนปุ่มด้านข้างเป็น scroll up profile cycle หรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็สามารถเปลี่ยนได้ครับหรือเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์ก็ได้นะครับเผื่อเวลาผมอยากจะเล่นเกมอื่นอะไรเงี้ยก็อยากให้มันแบบเซตเป็นตัวเปลี่ยนโปรไฟล์อะไรอย่างงี้ก็ทำได้เหมือนกันหรือแม้กระทั่งตัวปุ่ม ดี พี ไอ นะครับถ้าเกิดเราคิดว่าเราไม่คิดจะเปลี่ยน ดี พี ไอ อยู่แล้ว แล้วก็สามารถไปเซตปุ่มนั้นเป็นตัวปุ่มเปลี่ยนโปรไฟล์ก็ทำได้เหมือนกันนะครับบอกเลยว่าโคตรเจ๋งเจ๋งมากๆนะครับและนอกจากการที่เราสามารถเซตเป็น mouse ฟังก์ชันต่างๆได้แล้วนะครับเราสามารถเลือกคีย์ลัดต่างๆ เพื่อช่วยในการเล่นนู่นเล่นนี่หรือทำงานได้อีกด้วยนะบอกเลยว่าโอ้โห เหลือๆเนี่ยดูดิ โอ้โห แม้กระทั่งตัว Shift Control ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าเป็น mouse ที่ตกแต่งได้เยอะจริงๆนะครับ และแน่นอนครับ เช่นเดียวกับทางด้านของตัว ดี พี ไอ แล้วก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่เจ๋งมากๆ ก็คือทางด้านของตัว Macro นั่นเอง เราสามารถตั้งค่า Macro ของเราได้ด้วยนะครับ เพียงแค่เรากดปุ่ม Record นะครับ แล้วก็กด Start นะครับ แล้วก็กดปุ่มอะไรก็ได้ตามที่เราชอบเลยนะครับ หรือตามที่เราแบบต้องการนะครับ แล้วก็ Stop Recording นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวปุ่มที่มันจะกดแบบออโต้ให้เราเพียงแค่หนึ่งคลิกเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าแบบเลื่อนไปเลื่อนมาได้ด้วยนะ หรือแบบลดระยะกดค้างหรือกดแบบแตะเราก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะ บอกเลยว่าโอ้โห เป็น mouse ที่สุดจริงๆนะครับ แบบสุดมากๆเลยนะ และแน่นอนครับเราก็สามารถ delete เราสามารถ import export อะไรก็ว่าไปได้เหมือนเดิมนะครับ และนอกจากนี้นะครับ เราก็ยังสามารถเลือกฟังก์ชันของตัว Windows ต่างๆ นานาได้อีกด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เราก็ข้ามไปได้เลยนะครับ และเช่นเดียวกับทางด้านของ Shortcut ซึ่งเราก็สามารถใส่แบบพวกโปรแกรมที่เราใช้บ่อยๆ ตัวเว็บไซต์ หรือพวกโปรแกรมของ Windows ต่างๆ นานาก็ได้เหมือนกัน และสุดท้ายแล้วก็คือการปิดใช้ปุ่มนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดมือเราไปโดนปุ่มนั้นบ่อยจริงๆ จนแบบอุ้ย โอ้โห มันไม่ได้แล้วอ่ะ มันต้องปิดอ่ะ มือเราแบบสั่นตลอดเวลาเวลาเราเล่นเกมอะไรเงี้ย เราก็สามารถปิดได้เหมือนกันนะครับ และสุดท้ายแล้วก็จะเป็นทางด้านของการตั้งค่า ดี พี ไอ นะครับ ซึ่ง ดี พี ไอ นั้นเราสามารถสังเกตได้จากใต้ mouse เลยนะครับว่าเราอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่นะ เนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนไปตามสีที่เราเลือกเลยนะครับ อย่างเช่น แปดร้อย นี่ก็เป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งปกติผมก็ใช้ แปดร้อย นะครับ โดยปกตินะ แล้วบอกเลยว่า โอ้โห รู้สึกดีมากกับ mouse ตัวนี้ ผมชอบมากเลยนะ mouse ตัวนี้ รู้สึกดีมากเลย ผมอยากจะ ใช้ mouse ที่ไปยาวๆเลยตอนเนี้ย เออดีจริงๆนะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆมองลงมานิดหน่อยนะครับเพื่อนๆก็จะเห็น mouse parameter นะครับ หรือก็คือตัว lift off distance กับ debounce นะครับ ซึ่ง lift off distance นะครับ ก็คือระยะการตอบสนองนะครับ ของตัวเซนเซอร์กับตัวพื้น mouse นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันตอบสนองเมื่อเรายกขึ้นแบบสูงนิดนึงนะครับ เราก็ควรเลือกไปที่ สองมิลลิเมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้มันแบบแนบชิดกับตัว mouse pad จริงๆ ก็เลือกไปที่หนึ่งมิลลิเมตรเลยก็ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดเรายกสูงเกินไปอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ตอบสนองนะครับ เนี่ยอันนี้อันนี้คือผมยกสูงมานิดนึงแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกสองมิลลิเมตรนะครับ ยกสูงมานิดนึงก็ยังมีปฏิกิริยาอยู่นะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับคนที่แบบว่าชอบยก mouse นะครับ ก็แนะนำอยู่นะ ซึ่งผมก็จะปรับไปที่จริงๆผมปรับไปที่หนึ่งแหละ และตัว debounce นะครับ หรือก็คือตัวการตอบสนองของการคลิกนะครับ ยิ่งต่ำเท่าไหร่ยิ่งเร็วนะครับ หรือยิ่งสูงเท่าไหร่ก็คือยิ่งช้านะครับ ผมก็จะเลือกต่ำๆไว้ก่อนเลยละกัน และ polling rate นะครับ ก็คือการตอบสนองนะครับ ซึ่งผมก็ตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน ดีสุดอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นก็ตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน ซะ แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปในต้นคลิปนะครับ ว่าตัว mouse นี้สามารถตั้งค่าได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดี พี ไอ เลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะปรับไอ้ตัวเขียวให้กลายเป็น หมื่น แล้วกัน ซึ่งจริงๆแล้วสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะอ๋อโคตรเจ๋งนะครับ เวลาเราเปลี่ยนสีใช่ไหม สมมติเราจะเอาเป็นสีสีอะไรดีอะอ่ะม่วงก็ได้ ม่วงอ่ะ นี่เราจะปรับนะครับ ปึ๊บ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 อ๋อ ลืมกด save เอาใหม่ อ่ะเราปรับเป็นสีม่วงแล้วครับ โอ้ อันนี้ม่วงแล้ววะ ใช่ ม่วง อันนี้ม่วงแล้วนะครับ ดูดู mouse ดู mouse ผมนะโอ้โอ้เนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้เหมือนจะไม่ อันนี้คือแทบจะไม่ได้ขยับมือเลยนะ ไม่เห็นมือผมปะอันนี้แทบจะไม่ขยับ mouse เลยนะ <laughs> ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดโอ้โอ้เดี๋ยวผมจะไปกดตัวสีเหลือง แล้วปรับให้มันกลายเป็นหนึ่งร้อยแล้วก็ไป save โอ้โหโคตรยาก โอเค อันนี้คือสีเหลืองนะครับ อ่า อันเนี้ยเอื่อยเลยทีเดียว โอ้โห นี่คือความเร็วที่เราสามารถปรับได้นะครับ อันนี้คือต่ำสุดนะครับ และ อันนี้คือเร็วสุดนะครับ โอ้โห โคตรไว ไวจัด ไวเกินไป โอเค ไหนๆก็ไหนๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทางด้านของตัว wireless กันบ้างแล้วกันนะครับ แล้วก็ถอดตัวสาย อึ๊บ เสียบตัวขยายสัญญาณนะครับ พร้อมกับตัว receiver นะ ใช่ อันนี้นะครับ ตัวขยายสัญญาณ อ่ากลับมาทำงานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับมาช้าเหมือนเดิม เพราะมันอยู่ที่สีเหลืองให้ตายเถอะ ว้า รู้สึกดีมากเลยเนี่ย แบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถใช้ได้ประมาณ สอง วันถ้วนๆเลยนะ บอกเลยว่าเป็นความรู้สึกที่ดีนะ ตอบสนองไวนะครับ ทุกอย่างดีไปหมดเลยอ่ะ คือเอาจริงๆนะ เป็น mouse ที่ดีมากอีกอันหนึ่งแล้วผมบอกเลยว่าคุ้มกับราคามากๆนะครับ กับการที่เราต้องจ่ายไปนะครับ เพราะ mouse ตัวนี้นะครับ มีราคาอยู่เพียงแค่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับตัวไร้สายนะครับ และสำหรับตัวสายนะครับ ก็จะอยู่เพียงแค่ สองพั หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ อยู่ที่ว่าเราเลือกแบบสีไหนนะครับ บอกเลยว่าราคาคุ้มมากจริงๆนะ เอาจริงๆนะ คุ้มมาก เป็นหนึ่งใน gaming gear ที่ผมว่า โอ้โห แบบสุดอะความคุ้มค่าที่ได้มาจากทั้งหมดนะครับ ของตัวไฟตัว เซนเซอร์ ตัวดีไซน์คือมันดีจริงๆนะครับสำหรับราคานะครับ คือเกินคุ้มอะบอกเลยนะครับ ดีจริงๆ และแน่นอนครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็น่าจะเอาไป <laughs> จริงๆ ไม่ใช่แค่วันนี้หรอกก็คือยาวๆไปเลย ได้ใช้ยาวๆแน่นอน คุ้มจริง คุ้มจริงแล้วรู้สึกดีมากครับกับตัว mouse นี้
Shut down. Silence.
สำหรับวันนี้แล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับการ review ตัว mouse ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดยังไงกับตัว mouse นี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันคุ้มมากจริงๆนะครับสำหรับราคาที่เขาได้เสนอมานะครับ บอกเลยว่าดีจริงๆ แนะนำนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเย้